แค่ว่าทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงสัตว์น้ำแค่นี้ก็เป็นเกษตรแล้วครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับกรณีการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมในพื้นที่ใจกลางเมืองแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือว่ามีห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแต่เดิมเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตมากเลย อยู่มาวันหนึ่งก็เจ๊งนะครับง่ายๆเจ๊งเลย แล้วก็ศาลก็มีคำสั่งให้รื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ระหว่างที่มีการรื้อถอนไปบางส่วนเกิดตึกถล่มนะครับ ผู้รื้อถอนเจ้าของเนี่ยก็ ไม่สามารถรื้อถอนต่อไปได้ ท้องถิ่นก็ประกาศห้ามเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่อาคารแห่งนี้ ห้างแห่งนี้เคยมีข่าวอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ออกผ่านทางหน้าหนังสือพิมพ์บอกว่าเจ้าของห้างได้มีการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับในพื้นที่ใต้ดินซึ่งเป็นห้างแห่งนี้ เอาไปขาย กรณีลักษณะนี้จะถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมหรือไม่ อันนี้เราต้องไปดูข้อเท็จจริงนะครับ ปรากฏอย่างนี้ครับว่าพนักงานท้องถิ่นได้เข้าไปตรวจสอบการใช้ประโยชน์ในพื้นที่อาคารสิ่งปลูกสร้างแห่งนี้แล้วนะครับ พบว่าพื้นที่ใต้ดินซึ่งเจ้าของที่ดินสิ่งปลูกสร้าง เคยอ้างว่าเลี้ยงปลานะครับ ปัจจุบันมีสภาพเป็นน้ำเน่าเสีย มีกลิ่นเหม็น น้ำสีดำเต็มไปหมดขยะเต็มไปหมดในพื้นที่นะครับ โดยวิญญูชนแล้วไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ กรณีนี้แม้จะอ้างว่ามีการเลี้ยงปลาและเคยเอาปลาไปขายนะครับ ออกเป็นข่าวใหญ่โตทางหน้าหนังสือพิมพ์ เราก็ไม่ถือเป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ท่านต้องเสียภาษีกรณีเป็นที่ว่างเปล่าไม่ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม กรณีนี้มีการถามมาจากหลายจังหวัดหลายท้องถิ่นมากเลยนะครับ ว่าถ้าหาก ธุรกิจการเกษตรขนาดใหญ่ มีการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ อะไรจำนวนมากเลยเป็นหลักหมื่นหลักแสนตัวในพื้นที่ของเขา กรณีนี้จะถือเป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมไหมคำตอบคือง่ายๆครับท่านต้องตอบคำถามผมให้ได้ก่อนแล้วท่านจะรู้เองว่ามันเป็นเกษตรหรือไม่ หรือเป็นอื่นๆ สมมุติว่านายกเป็นชาวนาธรรมดาเลยนะครับตาสีตาสาธรรมดาเลย เลี้ยงหมู10ตัวท่านว่าเป็นเกษตรไหมครับ
เป็นครับ
เลี้ยงหมู100ตัวท่านว่าเป็นเกษตรไหมครับ
เป็นครับ
มัน100ตัวก็ยังเป็นเกษตรใช่ไหมถ้าหากชาวนาคนนี้เลี้ยงหมูแสนตัวละครับ เป็นเกษตรไหม
เป็นครับ
ถ้าหากชาวนายังเลี้ยงหมูได้แสนตัวและเป็นเกษตร แล้วทำไมนิติบุคคลนะครับ ซึ่งประกอบธุรกิจ เกษตรรายใหญ่ เลี้ยงหมูแสนตัว มันจะไม่เป็นเกษตรแล้วครับ
เป็นครับผม
ขออีกคำถามหนึ่งนะครับ มีคนถามกันมาเยอะเหมือนกันในเรื่องนี้ มีคนถามว่ารีสอร์ทซึ่งปลูกอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ในป่าเขาลำเนาไพรในบริเวณพื้นที่รีสอร์ทเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ไปหมดเลย เคสนี้นะครับ กรณีนี้เราจะถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ประกอบเกษตรกรรมไหมครับคำตอบคือไม่ครับ เพราะอะไรก็เพราะว่าการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมตามหลักเกณฑ์ของเราคืออะไรครับ ต้องทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบริโภคจำหน่ายใช้งานในฟาร์มใช่ไหมครับ ท่านจำได้ใช่ไหมถ้าจำได้ถามต่อเลย กรณีนี้รีสอร์ทวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เพื่ออยู่อาศัยของใครของคนผู้เข้าพัก ท่านจะไปอ้างว่าทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์น้ำ ไม่ใช่เลย ดังนั้นเวลาท้องถิ่นเราไปประเมินภาษีนะครับเราก็ต้องไปประเมินตามข้อเท็จจริงของการใช้ประโยชน์เมื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้พักอาศัยเราก็ต้องตีเป็นพักอาศัยครับ เราไม่สามารถประเมินเป็นประกอบเกษตรกรรมได้พื้นที่ดังกล่าวแม้จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นรกครึ้มไปหมดเลยแต่พื้นที่ทั้งหมดมันเห็นอยู่แล้วครับว่าท่านต้องการเป็นส่วนเสริมขององค์ประกอบเกี่ยวกับรีสอร์ทของท่านเพื่อจูงใจให้คนเข้ามาพักดังนั้นเราไม่สามารถตีเป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมได้ครับ ร้านขายต้นไม้ข้างทางเวลาเราไปพบเราจะถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมหรืออื่นๆครับ คำตอบในเรื่องนี้มีอยู่2กรณีเท่านั้นครับ keyword มี2เรื่อง1คือเพาะ2คือวางเพื่อขาย ถ้าหากท่านเพาะปลูกต้นไม้เพื่อจำหน่ายกรณีนี้เราถือเป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมครับ ส่วนกรณีที่2ถ้าหากท่านเพียงแค่วางต้นไม้ในพื้นที่นั้นเพื่อจำหน่ายไม่ใช่เพาะนะครับกรณีเราถือเป็นการใช้ประโยชน์อื่นๆครับ อีกอันนึงเราไปเจอเจ้าของที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับสร้างอาคารขึ้นมาอาคารหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่า ปล่อยให้นกอีแอ่นเข้ามาทำรังและเก็บรังนกเอาไปขาย กรณีนี้เราจะถือเป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมไหมครับ คำตอบนี้ง่ายๆครับ อาคารนี้เลี้ยงนกหรือว่าอาคารนี้เก็บรังนกครับ
เก็บรังนกครับ
ถ้าหากท่านตอบว่าเป็นเพียงแค่ว่าอาคารซึ่งเก็บรังนกไปขาย ไม่ได้เลี้ยงเพราะว่านกอีแอ่นเป็นครับนกตามธรรมชาติบินเข้ามาอยู่ในตึกแล้วก็ทำรังไว้ใช่ไหมครับกรณีเราไม่ถือเป็นการเลี้ยงสัตว์ครับเมื่อไม่ใช่เลี้ยงสัตว์จึงเป็นเกษตรไหมครับ
ไม่เป็นครับ
แล้วถ้าไม่ใช่เป็นการประกอบเกษตรกรรมจะถือเป็นการใช้ประโยชน์ประเภทอะไรครับ
อื่นๆครับ
ครับแน่